โอ้โห
เอาออกัสเร็วๆอย่ายอมแพ้ขายัง
ข้างล่างข้างหลังนะคนม่วนหลายคน
อืม นี่นี่นี่เป็นไงล่ะ
โมชิกับคอปเตอร์
เดี๋ยวขากลับคุยเขาเปิดไฟแป๊บๆให้
นี่
น้ำ
หนูเป็นหัวหน้าห้องนะ
บอกตั้งตัวไปก่อนนะ
นี่อะ
วาดคืออยู่
น้ำอะไรอะองุ่นปะ
ทำไมเต้นแค่สองคนอะ
พักพวกหลับแล้วหรือเปล่า เอาแล้ว
เด็กกำลังนอนเลย อะไรนะ เที่ยงกำลังนอนแล้ว
อันนั้นเก็บแรงไว้ไปเล่นน้ำทะเล
ไปเต้นกับเพื่อนไหมน่ะ ไปเต้นไหมไม่เต้นเหรอ
แคมป์ไปเต้นกับเพื่อนไหมแคมป์
น้องไม่เต้นครับ
น้องไม่เต้น
น้องหัวแห้งแล้วน้องเบี้ยวว่าวเบี้ยวฟ้าวหลาย
น้องหมดแรงใช่ไหม หมดแม็กแล้ว
รุ่นเล็กฟันน้ำนมค่ะอันนี้โอ้ยลูกพี่รู้หมดละเพลงพวกเนี้ย
งานมันไปนั่งรถไปเปิดเพลงเขาได้ทะเลาะกัน